อ่ะก็คือสรุปนะครับก็คือสัญญาเนี่ย เราไม่ได้บังคับให้เซ็นนะครับแต่เราจะมีอันเนี้ยตั้งไว้เวลาคุณมาสมัครหมอลำเราจะเอาสัญญาเนี้ยให้คุณอ่าน อันนี้พูดถึงคนที่มาสมัครหมอลำหรือคนที่อยู่วงหมอลำตอนนี้นะฮะ พออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยสัญญาจะสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อมีการเซ็นทั้งสองฝั่งเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ถูกใจกับเงื่อนไขคุณก็ไม่ต้องเซ็นครับมันแค่นั้นเองมันไม่ใช่แบบบังคับเซ็นทุกคนนะครับทีนี้ ถ้าไม่ถูกใจเงื่อนไขแล้วไม่เซ็น สิทธิประโยชน์ใดๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณในวงมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น นึกออกไหมฮะอ่ะยกตัวอย่างผมเนาะสมมติผมเป็นหัวหน้าวง แล้วผมมีสัญญาผมจะบอกว่าอ่ะน้องเอถ้าน้องเอเซ็นกับเฮียเนี่ยสองปีนะในสองปีเนี่ยจะมีสิ่งใดบ้างที่จะ support หนูเพื่อให้หนูเนี่ย โด่งดังได้เร็ว เราก็ต้องดูตรงนี้ครับ พอเราดูแล้วเรา happy เราก็เซ็นถ้าบอกเราหนูดูแล้วแบบหนูไม่โอเคอ่ะหนูก็ไม่ต้องเซ็นลูกพอไม่เซ็นเสร็จจะเป็นยังไง ก็ตาม ตามเนื้องานของในวงเลยถ้าเกิดเขาดันอีกคนหนึ่งที่เซ็นมากกว่าหนูก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องมันก็แค่นั้นเองถูกไหมฮะมันแค่นั้นเองลูกมันไม่ได้มันไม่ได้แบบรุนแรงเหมือนที่กำลังเนี่ยเหวี่ยงกันอยู่ในในในโซเชียลเนี่ยเห็นแล้ว มันก็งง <laughs> งงคือมันแค่มันก็เหมือนการอ่านข่าวเนาะเขาจะพาดหัวข่าวให้มันดูแรงก่อนเป็นเรื่องปกติแหละของสำนักข่าวหรือใดๆว่า เอ่อมติเป็นเอกฉันท์ว่าถ้าฉีกสัญญาแล้วเสียสองล้านอันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับอ่ะเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแล้วทุกคนประสบอ่ะประสบอะไรบ้างเช่น สัญญาที่มีกันอยู่ห้าปีแต่อยู่แล้วปีหนึ่งไม่ถูกใจคำว่าไม่ถูกใจเนี่ยมันไม่มีใครผิดถูกถูกไหมฮะมันไม่ถูกใจไม่มีใครผิดถูกมันก็อาจจะเอ่อน้องอยู่แล้วปรับตัวไม่ได้หรือหัวหน้าวงเองก็อาจจะเอ่อไม่ถูกใจกันซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรก็คือไปขอฉีกสัญญา อย่างนี้ฮะอันนี้คือการป้องกันที่มันจะเกิดขึ้นเพราะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือทุกอย่างจะมีกฎมีเกณฑ์เยอะขึ้นเพราะว่าเราอยู่กันเป็นหมู่มากเนาะเราก็ต้องใช้กฎในการที่จะกำกับดูแลในการอยู่ร่วมกันของสังคมครับมันก็ เอ่อเหมือนการเมืองย่อยๆนั่นแหละครับเหมือนรัฐบาลย่อยๆเลยรัฐบาลชุดนี้คือพ่อเปียเนาะเราก็ร่างนโยบายกันขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาอนุมัติกันอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่ว่าถูกทำโดยคนคนเดียวแล้วอนุมัติมันต้องผ่านการยกมือกึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดภาคีเห็นชอบต้องกันมันก็จบอ่ะกลับมาเนาะอันนี้คือในส่วนของหัวหน้าวงที่จะทำขึ้นมาเสร็จแล้วตัวศิลปิน ได้ประโยชน์อะไรบ้าง คุณอย่ามองแต่ว่ามันจะเสียมันได้เยอะครับหนึ่ง คุณอ่านเงื่อนไขคุณนำเสนอสิอ๋อถ้าอย่างนี้ให้หนูอยู่ถ้าให้หนูเซ็นห้าปีหนูขอหนูตึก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 หนึ่งปีต้องมีอะไรให้หนูตึกตึกตึกมันได้หมดลูก ถูกไหมฮะมันจะเป็นอย่างนั้นอ่าทีนี้ ในทางกลับกันทางหัวหน้าวงอะครับ คุณนึกภาพตามเนาะ ถ้าคุณคิดว่าอันนี้ผมพูดอย่าอย่าอย่าบอกว่าแรงไปเนาะลองคิดภาพตามแล้วกันถ้าหนูคิดว่าตัวเจ้าของเองเนี่ยมีของและดีเก่งอยู่แล้วอะไลฟ์สดอยู่บ้านครับ ไลฟ์สดไปทุ่งนาป่าข้าวไลฟ์มันเข้าไปแล้วดังด้วยตัวเองแล้วน่าจบครับลูกไม่ต้องมานั่งเหวี่ยงไม่ต้องมานั่งบอกว่าสัญญาไม่เป็นธรรมใดๆทั้งสิ้น ขอเถอะอันเนี้ย เนาะเพราะว่าหนึ่งวง หนึ่งวงหมอลำใหญ่เนี่ยลงทุนกันหลายสิบล้านครับ อย่าบอกว่าเป็นธุรกิจมันก็ในเรื่องของธุรกิจหรืออะไรมันไม่เกี่ยวแต่เราพูดกันในหลักของความเป็นจริงกันก่อนว่าเนี่ย การที่จะปั้นใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณจะดังอ่ะเรามาเรามานั่งคุยกันสิว่าศิลปินจะดังมาเนี่ยในอดีตที่ดังๆกันมาเนี่ยดังจากลำเรื่องถูกไหม ดังจากโชว์ที่อยู่บนเวที ส่วนหนึ่งคือตัวเจ้าของศิลปินนั่นแหละที่เจ๋งเองอันนี้ถูกต้องเราเข้าใจกันอยู่แล้ว แต่องค์รวมทั้งหมดอะแสงสีชุดแดนเซอร์ทุกอย่าง มันเป็นเม็ดเงินทั้งนั้น เพราะนั้น จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหนูไม่เซ็น ก็ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครบังคับเลย แต่โอกาสที่หนูจะมีโชว์ใหญ่หรือถูกดันถูกปั้นมีซิงเกิลมีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน้อยลงมันก็แค่นั้น แต่ถ้าเกิดหนูว่าโหมันดูยากจังเลยอ่ะมันต่อรองกันได้ลูกพ่อแม่หมอลำหัวหน้าทุกวงก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกครับ ถูกไหมเอาแค่ตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้ เข้าใจตรงกันไหนกดหนึ่งก่อนดีว่าเข้าใจตรงกัน ว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเอาเปรียบหมอลำหมอลำคือศิลปินเนาะมันไม่ได้เป็นการเอาเปรียบเลยเพราะว่าที่โพสต์เนี่ยดูเหมือนเป็นการว่าเหมือนกับภาคีจับมือกันหัวหน้าวงจับมือกันเอาเปรียบศิลปิน ขอชี้แจงด้วยกันว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ครับแต่มันต้องเป็นมีกฎในการอยู่ร่วมกันถูกไหม มันจะได้ไม่มีข้อครหาในการโตนห้างเนาะอ่ะสัญญาจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าสัญญาที่เราคุยกันไว้เนาะแต่ยังไม่เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันจะต้องมีปรับอีกตามกฎหมายเพราะต้องใช้กฎหมายของสังคมจริงๆในการทำนะฮะหนึ่งถ้าคุณเซ็นสัญญาและแต่ละวงเนาะแต่ว่าหัวข้อสัญญาเนี่ยจะถูกตาปั๊มและมีออกมาจากองค์กรโดยตรงแต่จะสองปีหนึ่งปีสามปีห้าปีแล้วแต่แต่ละวงจะเห็นชอบกับเด็กคนที่เขาจะปั้นนะอ่าอันนี้ตกลงก่อนเนาะสมมติอ่ะเอาเอาเอาง่ายๆก่อนเอาสองปีก่อนแล้วกันอ่ะสมมตินายกเซ็นกับเอ่อวง A สองปี เซ็นแล้วสองปี อยู่ครบ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับนี่คือประกาศครั้งสุดท้าย
สองปีเลย ไม่ได้มีอะไรผิด เลย
ประกาศครั้งสุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชีย
ก็ลงได้ปกติ และก็ไปขึ้นวงอื่นได้
ชนิดที่เอฟ ดีสามหกศูนย์หนึ่ง
ปกติครับ
เอฟ ดีสามหกศูนย์หนึ่ง
อันนี้คือเคสปกตินะเขาเรียกว่า
ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
เข้าตามตอกออกตามประตูมีมารยาท
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านกรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนและประตูทางออกหมายเลขห้า
ปกติเลยนะ ส่วนเคสที่สองที่มันที่เขาทำมาเพื่อป้องกันคือตรงนี้ครับ
ประตูทางออกหมายเลขห้าขอบคุณครับ
สมมติเซ็นไว้ห้าปี
Ladies and gentlemen, this is the final call for Air Asia Flight F D three six four one
เพราะฉะนั้นตอนตอนคุณจะ เซ็นน่ะคุณอย่า คุณอย่า รู้สึกแต่จะได้ คุณต้องคำนวณตัว
F D three six four one
เองก่อนว่าคุณจะ ต้องเจออะไรบ้าง
to Phuket International Airport.
แล้วคุณทนได้ไหมแล้วคุณขอให้เซ็น
Would all passenger proceed to gate number five, gate number four immediately.
นะอ่ะ สมมุติเซ็น ห้าปี แล้วอยู่ไปสองปี แล้วอยากออก อันนี้แหละคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือ การฉีกสัญญาก่อนจบก่อนจบสัญญาถ้าเกิดคุณฉีกเนี่ย ตกลงกันได้ครับกับหัวหน้าวงก็คือเขาก็แม็กไว้สุดที่สองล้านนี่แหละแต่อันเนี้ยคุณจะยังไงอันนี้มันอยู่ที่คุณคุยกันได้แต่เงื่อนไขหลักสำคัญสุดเลยคือ ภาคีทุกคนจับมือกันว่าถ้าน้องไก่เนี่ยลงจากวง A ปุ๊บเนี่ย โดยที่ผิด โดยไม่ไม่ครบสัญญาเนี่ยเป็นการฉีกสัญญาเนี่ยแต่ละวงรับขึ้นวงทันทีเลยไม่ได้ต้องให้น้องพัก เขาเรียกพักไปปรับทัศนคติหนึ่ง ฤดูกาล อันนี้ในกรณีที่ ฉีกสัญญานะครับอ่ะอันนี้เคลียร์ไหม นะครับ เนาะจบอ่ะมาทีนี้บัตรทีนี้มันมีกรณีนี้อีกก็คือกรณีไม่ได้เซ็นสัญญาอ่ะสมมติ นักศิลปินขอเนี่ยอยู่วงอยู่วง B แล้วไม่ได้เซ็นสัญญา ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็พูดคุยกับ หัวหน้าวงตามระเบียบ แต่ ต้องอยู่ให้ครบฤดูกาล เท่านั้น ถ้าลงก่อนฤดูกาล วงอื่นก็ไม่สามารถรับได้จะต้องอยู่ ไปปรับทัศนคติ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับสายการบินแอร์เอเชียขอเรียนเชิญ
หนึ่งฤดูกาล ครับผม